เอาหัวเราบ่ไม่ไง
มา
เออ
นี่ละนี่ละมองนี่ละมองนี่ละมองเพิ่นสิให้ตัวได้เป็นนักร้อง
ว่าเหรอ โอ้เจี
เออโอ้ยนี่บ่ ผู้คนว่าอันปั้นนักร้องนั่น ปั้นใช้กระดัง
นี่
ปั้นบ่ว่าสิเป็นผู้ชายบ่ว่าสิเป็นผู้หญิง
เออ
ฝากแน่ฝากหลานข่อยแน่เนี่ย
เออ เออ
เพราะว่ามันก็อยากเป็นนักร้องคือกันหามันโด่งมันดังพวงมาลัยหล่นคอข่อยก็ได้ยินแต่ข่าวข่อยก็ได้ยินแต่คนว่า
อืม
ปั้นแน่เด้อปั้นหลานข่อยแน่เอาละหวัดดีครูเพลงเพิ่น
เอาไม่ไงเพิ่นซื้อคู่เพลงวะ
ฮะ
บ่
บ่เพิ่นบ่ได้ชื่อครูเพลงเพิ่นเป็นครูเพลงผู้ที่ปั้นให้มึงดังเนี่ย
อิหยัง โอ้ โอ้สวัสดีครับครูเพลงสวัสดีครับ
อืมสวัสดี
เอ้ยไม่ไง
นี่หยังล่ะ
โทรศัพท์เพิ่นคือหลายเคียงแท้
กูก็สงสัยอยู่มันเป็นร้านขายโทรศัพท์หรือแม่นมาสำนักงานเพิ่น
บ่สำนักงานล่ะ
แม่นบ่
โทรศัพท์มันตายเที่ยวไปซ่อม ใส่บ่ได้จักเครื่องดอก
บ่
อืม
ไม่ไง
ฮะ
อันนั้นอีหยังขนาด
ไม่ยังล่ะบอกเพิ่น
ว่าแม่พ่อ
โอ้อันนี้ชาชงดื่ม
ทำไม
ชาชงดื่มสมุนไพร29ชนิดตราพญาทิพย์
โอ้
อันนี้น้ำมันนวดเอ็นยืดตราพญาทิพย์อันนี้ชาต้ม
โอ้อันนั้นซาต้ม
ชาต้มกิน
อันนี้เดี๋ยวอีหยังขนาด
อันนี้ก็ชาคือกันนั่นล่ะ
เอาว่าต้มกินคือกันบ่
บ่กลัวไปสูบ
จะพ่อเอ้ยจะพ่อดอก
ป้าหลานมาฝากบ่
ฮะ
ป้าหลานมาฝากติ
พาหลานมาฝาก
เอาไปนั่งนั่งหุ่นก่อนนั่งหุ่นก่อน
ใช่ล่ะดังใช่ล่ะ
พุ่นละพุ่นละเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเด็กหน่อยก็จะไปทางไหนบ่ดอก
สมบ่นะบุ้ยเบิ่งการแต่งตัวบุ้ยบ่ได้หลับบ่ได้นอนมื้อใดบ่หาบ่บอดวอดอยู่บัดนี้
นอนเด็กบ่ขึ้น
จ้ะนอนเดึกบ่
โอ้ยนอนเด็กแฮะ
อุ้ย ไม่ไง
เออ
หนาเราคือลิงแท้ไม่ไง
มึงอย่าถ่วงอย่าว่าจังซั่น
เอา
เราบ่ได้คือลิง
ว่าแต่ว่าคือลิงว่าคือหยังซั่น
เราคือหนุมาน
เอออันเดียวกันล่ะย่าอันเดียวกัน
หนุมานแม่สันแม่
ฮะ
หนุมานมันเป็นหยังสัน
โอ้ก็ลิงใหญ่อันดิ
โอ้ย โอ้แม่
ไม่ยังอีก
คุ้มตาเราคือแหล่แท้
เออข่อยก็ว่าสิถามอยู่เป็นหยังคุ้มตาขึ้นเหล่เด้
โอ้ยนอนน้อยบ่ขึ้นแต่นอนนะ
ฮะ
นอนน้อยแต่นอนนะ
นอนน้อยใจนอน
คุ้มนักร้องโอ้ยบ่ไหวคุ้มนักร้องบ่ขึ้นคุ้มนักร้องสองคน
ต้องลองผู้ชายบอก
นักร้องผู้หญิง
ห่วยคุ้มแบบไหนน้อ
คุ้มปั๊มมันนี่นั่นบ่ไห คุ้มปั๊มมันบ่ไหแล้วเมื่อยแล้วบ่ได้นอนเลยนอนมาหลับบัดก้ลายเวลานอน
โอ เอานี่ล่ะฝากลูกฝากหลานเลยฮะมันได้เป็นนักร้อง
นี่ครับ
เพราะเนี่ยอาศัยลูกอาศัยหลาน
เป็นหลานบ่
หลาน
ผู้ชายแม่นบ่
ผู้ชายคือหลานมันนี่ว่าสิเป็นขอเที่ยวตู้ฟังด้วยขอที่ไรตู้ฟัง
เป็น
คือน้อง
เออบ่ต้องว่าไปละเออ
แม่มันนี่สิเป็นน้องแม่ข่อยนะ
โอ้น้องแม่
ศักยภาพ
ศักยภาพ
คือสัก
โอ้ศักดินา
คือน้องแม่มันนี่สิเป็นน้องแม่ข่อย
โมเมนหน้าที่
น้องแม่มันสิเป็นน้องแม่เจ้าโอ้ลูกพี่สาวตัวนี้
หลาน
นั่นบอก ขอยนอนน้อยแต่ขอยสับสนจังหน่อย
ลูกพี่สาวกับพ่อลุงตัว
บ่ นาแท้นี่นาเฮ็ดนี่
มาแท้ครับ แค่เลย
โอ้บ่ได้ฉีดได้หยังหรอก
ว่าไอ้สีว่าไอ้สี
เออ
ผ่านได้เนี่ยนะ
ผ่านมา
ผ่านบ่
มันผ่านออกจากท้องแม่มาได้ไงวะ
เอา
มันคือว่าจังสันเขาฟังเสียงกันบ่ครับ
ก็เงือก
ร้องเพลงมันบ่
เออ
ถนัดทางไหนเนาะ
ผมกับถนัดไล่นอนนะครับ
โอ้โห
โอ้ยบ่แม่นเพิ่นถนัดสิเป็นร้องเพลงให้มันสิลำ
โอ้สีร้องเพลงหรือสีรำ
หอดใส่บูหลานกูนี่สิได้เป็นนักร้องน้ำเขาบ่บุ
เอา บ่ข่อยบ่ฮู้เนาะ ก็สั่งกะร้องเพลงก็ได้อยู่ครับ
ร้องเพลงได้อยู่แม่นบ่
ครับผม
ล่ำได้บ่ล่ำ
ล่ำกะ ล่ำได้บ่แม่ข่อยล่ำได้
นิดหน่อยได้บ่
ได้บ่ใส่
นิดหน่อย
เออว่าให้เพิ่นฟังดู
ล่ำได้อยู่แม่นบ่
ล่ำได้ครับผม
เออแกบได้บ่แกบ
แกบมันคนละล่ำบ่แม่นล่ำเขาแหม
บ่ล่ำน่ะให้มันเจ็บแกบแม่ล่ำได้บ่
โอ้ ได้บ่
ได้ครับ
เอา
เอาลองเบิ่งว่าจะพ่วง
เอาเพลงหรือเอาล่ำก่อน
เอาเพลงก่อนเฮาต้องมีไอดอลของเฮาแม่นบ่ล่ะ เฮาต้องมีจุดฝัน
ไอดอลผมมีครับเพลงหนึ่งผมมากมาก
บ่
ครับไอดอลผม หนุ่มสนะใสครับ
โอ้เพลงหยัง
เพลงอันเฉลิมพลโบราณเรื่องครับ
เฉลิมพลบ่ละเอ๊ะเพลงหยังคือบ่เคยได้ยิน
เพลงหยังล่ะ
หำเหงา
โอ้ยบ่ว่าหำเหงาให้มันแล้ว
มันต้องฟังเสียงซะก่อนในการเป็นนักโดยเฉพาะเพลงหำเงาเนี่ย
ครับ
เป็นเพลงที่ร้องยากนะ
ร้องยาก
ถ้าบริหารปากหรือว่าลมบ่ถึงสิร้องบ่ได้เลย
ครับครับอาจารย์ขออนุญาตยืนร้องเลยว่าครับเสียงจังออกไหมครับ
โอ้แมนแมน
แมนเพราะว่า power มันสิได้
เนี่ยมันสิได้ลวง power จะได้ออก
เออเอา
ครับขออนุญาตยืนร้องเด้อ
อันนี้ เอาว่าเลย
โอ้ ครับว่านั่งลงตัก
คอยกินสมคอยกินสมพันธุ์มือเจ้านั่งว่ะ
นั่งซะละ นั่งซะ
มันซื้ออยากเกาะ ซื้อว่า
ซื้อจงครับซื้อจง
ซื้ออยากเกาะ
จง
จง
ครับผม
จงจะตดได้บ่
นั่งเนาะ
อ่ะยืดขึ้นยืดขึ้น
โอ้
ให้เขาปล่อยศักยภาพเต็มที่
แม่มันสิบ่ออกอีกบอกไว้ศักยภาพ
อ่ะลองว่ามึง
เออ
ว่าเบิ่งว่าเบิ่งลองว่าเบิ่งเป็นลูกชายหลาแม่นบ่
แม่นครับแม่นของนี่ล่ะ
เพราะว่ามันบ่ได้เป็นลูกโกกเด้
แม่น ลูกชายล่ะ
เพลงได้บ่เรื่องเพลงได้ยาย
แม่น
เอาลองว่าดูล่ะ
ลา
ครับ
ตั้งใจเด้อ
ครับ
ร้องให้เพิ่นฟัง
ครับ
มันนี่ล่ะมึงสิดังจงเลย
ดังดังดีเลยวะ
ดังแท้เลยล่ะ
โอเคลองให้เราครับ
ลอง
เป็นลูกสายลาแม่เอิ้นว่าบักหำแต่ก่อนน้อยน้อยดำดำเดี๋ยวนี้หำใหญ่แล้ว
ผู้เพลง
2 3
ยัง2 3
เลข2 3
ฟังเขาร้องมาเดี๋ยวนี้
เพียงครับลองเพียง
ลองว่าใหม่มันบ่ค่อยชัดปานใดวะ
ว่าหาว่าฟังบ่ครับ
บ่
ไม่ลาว่าไม่
ว่าแม่อดรับมันอีมือขึ้นเหรอ มาไม่บ่
ไม่วายเพิ่นฟัง
ครับครับเอาดีๆนะครับนะครับนะครับผู้เพลง
เอาว่า
ดังบ่นอหลานกูนี่
เป็นลูกชายลาแม่เอิ้นว่าบักหำ
โอ้ยมันบ่ได้บ่ได้
ฮะ
ฟังสิว่าให้ฟัง
ครับ
การนักร้องเนี่ยร้องมันต้องดีๆ entertain คนเป็นหมื่นเป็นแสน
ครับ ครับ
ฟังเพลงหำเหงาฟัง
ครับ
ฟังไปละ
เป็นลูกสายลามีอื่นว่าบักหำแต่ก่อนโอ้
โอ้ยไม่ไงไม่ไง
ดำดำเอ๊ะ
อันนุ่มสนาไส้คือบ่ร้องจังซี่อะ
นุ่มสนาไส้กับเฮานี่ล่ะเป็นผู้ปั้นน่ะนะ คันมันฟังว่ามันดังแต่โดนแล้ว
ร้องมาว่าหันดังเลยว่ะ
คันร้องคือเฮามันดังแล้ว ลองมาลองมาลองมา มาไหม
เป็นลูกชายลาแม่เอิ้นว่าบักหำ
พอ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 เศร้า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  บ่ได้ดอกบ่ได้ดอกอนาคตมืดมันผิดแต่คำว่าหำเป็นลูกสลาแม่เอิ้นว่า
ว่าไหนได้บ่
หำหำนี่มันต้องเอาลมออก
มองเอาละมองเอา
มา
ลูกสลา
เอาหำนี่บ่แม่
นี่ฟัง
มองหำนี่แหละเป็นจะเอา
ฟังฟัง เป็นลูกสลาแม่เอิ้นว่าบักหำ อย่าไปเอาลมเขาคำว่าหำนี่
หำเอาลมออก
หำหำต่อหำนี่ไหมหำ
อ๋อคันเอาลมเขาเป็นจังไดล่ะครับโอ้เหม็นเหม็นหำ
เต็มเต็มเลยเด้ เหม็นแล้ว
ไม่ไงมันคือว่ายากแท้
โอ้ยล่ะเอ้ยนี่ล่ะตัวจะได้เป็นนักร้องมันต้องฟังครูเพลง
ล่ำล่ำล่ำเป็นบ่ล่ำ
ล่ำกับพ่อได้อยู่ครับล่ำมา
ล่ำจูบนฟัง
ล่ำมันได้ได้ล่ำขี้ใด
เอาผมพูดมันมีขี้อย่างไรสันครับ
มีขี้ซุ่มละขี้หนึ่งที่ล่ำล่ำยากนะ
ขี้สุ่มนี่คุ้ม
อ๋อ
ว่า
ล่ำล่ำล่ำลองลองลอง
ล่ำหมดแล้ว
บอกขี้สุ่ม
ขี้สุ่ม
เอาละล่ำล่ำทำนองขอนแก่นน่ะล่ะ
ครับครับครับ
ความอุกใจทวีกัน
ยังก่อยังก่อบ้านใดกับความล่ำ
ความอุกใจทวีกัน
นี่แหละคำว่าความกับพิษแล้วอุกใจนี่ไม่ยิ้มบ่ได้นี่
โอ้ อุกใจครับ
ต้องอุกใจไม่ต้องระบายออกความอุกใจทวีกัน
โอ้
อุกนี่มันต้องหนามมันต้องบึ้งเลย ความอุกใจทวีกันมันบ่ได้ฟังฟัง
พี่ว่า ครับ ครับ
ความอุกใจทวีกัน นี่
บักหำ
พ่อใหญ่พ่อใหญ่ ออฟฟิศเขาสิปิดแล้วไปหาเล่นหมองไหม
เรื่องเดียวกัน
บ่
เออ ไป
ว่าแล้ว
ยังไงนะ
กูสงสัยแต่มันขยี้คำว่าหำกูน่ะคุ้มตากะซ้ำคุ้มตากะแหล่
สงสัย เออ
กูเบิ่งแล้วมันบ่แม่นครูเพลงดอก
บ่แม่นครูเพลงบ่แม่นไผซั่นนี่
ผีบ้าตัว
พี่บ้า
มึงจะเกิดบ่
อยากเกิดด้วยจังไหน
ไปตายแล้วเกิดชาติใหม่เฮา
โอ้
หนีไปเป็น
บ่หมา
หมอลำ
เป็นลูกสลาแม่เอิ้นว่าบักหำตะกวยคือห่อนแต่ทั้งนอกห่อนทั้งนอกห่อน
โอ้ย
ห่อนทั้งนอกห่อน พี่น้องครับผมเพิงตอดปวดขอแนะนำพี่น้องถ้ามีอาการปวดเมื่อยตามร่างกายว่าสิเป็นปวดเส้นเอ็นตึงกินบ่แซ่บนอนบ่หลับกระซับกระส่ายเป็นกระไสเส้นกระไสเอ็น ปวดนำแข้งปวดนำขา ระบบขับถ่ายบ่ดีอย่าลืมใส่ยากระไสเส้นกาพญาทิพย์ แล้วกะพี่น้องมีอาการ มึนแข้งมึนขา นิ้วซ่า นิ้วเท้า นิ้วมือซ่า ปวดเส้นเอ็นตึงแมลงสัตว์กัดต่อยวิงเวียนศีรษะ หน้ามืดตาไล่ คือกับสิเป็นลมคล้ายกับสิเป็นลมอย่าลืมใส่น้ำมันนวดเอ็นยืด กาพญาทิพย์โดยทีมงานหนุ่มชนะชัย สนใจอยากได้ก็โทรสอบถามสั่งซื้อส่งตรงฮอดบ้านกับ เบอร์โทร 093 565 4433 ใส่คู่กันทั้งกินทั้งนวดทั้งนวดทั้งกิน อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ ยากระใสเส้นสมุนไพรกาพญาทิพย์กับน้ำมันนวดเอ็นยืดกาพญาทิพย์ผมเพิงตอดปวดขอแนะนำให้พี่น้องได้ใส่ครับผม